ครับพี่น้องสิพา เข้าไปเบิ่งเพิ่น สานกระสังครับเฒ่าเก่าฝีมือครับนี่พี่น้อง ครับไปเบิ่งเพิ่นสิเฮ็ดจังไดเนี่ยนี่เพิ่น สานจักมือพ่อใหญ่นี่
สองมือสามมือนี่ละ
สัมผัสเพิ่นจักหน่อยเนาะเพิ่นเฮ็ดกระสังไม้ไผ่เนาะ เฮ็ดอยู่สามมือเนาะ
สามมือสี่มือนี่ละ
กะ สี่มือแล้ว
เออ
เก็บแล้วซ้ำนี่ตัวนี้
เออ
แล้วถ้าว่าแล้ว เหลือแต่ฝาเท่านั้นอันนี้ขั้นตอนสุดท้ายบ่นี่ ขั้นตอนสุดท้ายเพิ่นเฮ็ดจังไดเนี่ย
บัดนี้ก็สิมาปิดฝา
บ่ตอนนี้มัดเดี๋ยวนี้
มัดอยู่นี่ใส่อันนี้มัน
ใส่หยังมันเขาเอิ้น
เขาเอิ้นใส่อันที่เอาฝาปิดมันเป็นข้านเป็นข้านไม้
เป็นคาน ใส่คานตัวนี้
ข้านตัวนี้แล้วก็ข้านตัวนี้
ครับ
ก็ไม่แล้วก็จะเอาฝากัน
ก็สิเฮ็ด
สอดเข้าไปนี้
บัดสุดท้ายเฮ็ดฝาขึ้นแล้วแล้วแม่นบ่
เออฝาก็เฮ็ดไปแล้ว
โอ้ อันนี้ก็ยังอยู่ขั้นตอนนี้แหละเนาะนี่ก็สิแล้วล่ะพี่น้องนี่เดี๋ยวอยู่ ถ้ามัดคานอยู่ส่วนเดียวนี่ หัดคานมาสองสามปอกมาหั่น ครับ ฝีมือได้พี่น้องนี่เฒ่าเก่าซุมื้อนี่หาเบิ่งยากเด้ ผู้เพิ่น สานกระสังเนาะ
กระสัง
กระสังกระแข้งเขาเอิ้นติตะแข้งเอิ้นติ
ตะแคงแล้วถ้ามา
ตะแคง
กระสังนั่นล่ะ
อีสานเฮาบ้านเฮาก็เอิ้นกระสังเนาะ
สารบ้านเฮา เออ
ครับเบิ่งรถฝีมือเด้อครับนี่คนฝีมือเด้อ คือพ่อใหญ่ผางเพิ่น จักสานเป็นตัวอย่างอยู่ดอก อันนี้ก็ ขั้นตอนสุดท้ายครับเบิ่งเพิ่นเฮ็ดอยู่ กำลังมัด หน่วยมันเรียบร้อยเบิดแล้ว
เรียบร้อยไปแล้ว หลายมือหลายเว้นแล้ว
ครับ อันนี้ใส่ไม้จักอันนี้ตอกนี่เขาเอิ้นตอกเอิ้นซีกมันนี่
สีกมัน
ทั้งหมดหน่วยซ้ำนี่
50 56 57นี่ล่ะ
โอ้ มันมีมาตรฐานของมันอยู่แม่นบ่
มี
ถ้า
แล้วแต่น้อยหน่อยน้อยใหญ่
ครับ มันมีประมาณอีกโอ้อีเขาขยายกว่านี้เขาสิเอาซ้ำไหน
ใหญ่กว่านี้ก็พุ่นแล้ว60 70ไปพุ่นแล้ว
60ขึ้น60บวก
60ขึ้นพุ่นแล้ว
อันนี้อยู่วังหน่วยปานกลางบ่
เออปานกลาง
ปานกลางนี่เนาะ
เออ
ลูกนี่ปานกลางกับประมาณ50กว่าเนาะ
50 56นี่ล่ะ
56นี่ครับอยู่56 57นี่ได้ ใส่ แล้วก็เสร็จหน่วยเท่านี้หน่วยหมอเพิ่นว่าพอดี ครับ หน่วยใหญ่กว่านี้ก็มีก็เฮ็ดอยู่คือกัน แล้วตอนอันนั้นเฮ็ดอันเอาไหนใส่ ตัวข่างมันนี่ ตัวข้างนี่เขาใส่หยังใส่อะไรเฮ็ด
ฝาจะร้อน
เอาฝาพลาสติกจะร้อนเฮา
ฝาจะลิกจะร้อนมาปาดเอา
โอ้มาตัดเอาให้มันเป็นรูปวงกลม แล้วก็มาเฮ็ดปิดข้างเนาะ
ตัวที่ได้วันละก็ได้
ครับก็เฮ็ด
แนวกะ
ก็ใช้เวลาเนาะของ
ใช้เวลาผู้เฒ่าไม่เห็นหง
ครับ ก็เพิ่นก็ตาบ่ค่อย <laughs> ชัดมาได้ล่ะเดี๋ยวนี้ก็เพราะเฮ็ดไปได้ ฝีมือครับพี่น้องฝีมือกระทั่งรุ่นนี่ ครับผู้ใดสนใจ ก็ขอมาเบิ่งนะครับเด้อ ก็เอาเบิ่ง ถ้าช่วงนี้ไปแล้วนี่ไปหาแล้วนี่ขั้นตอนนี่สุดท้ายนี่ สุดท้ายแท้ยังมีอีกเยอะแม่นบ่พ่อใหญ่เขาใส่ข่างมันให้มันลอยเนาะ
มี มันลอยไอ้โฟมหาโฟม
ส่วนมากสิใส่หยัง
ใส่โฟม
ใส่โฟมเฮานี่ติ
โฟมเฮา
โฟมหมูเม็ดโฟมเม็ดขาวๆอันหมูเขาใส่สับ
นี่ล่ะหมูใส่ลังใส่หยังมานี่ล่ะ
ครับสับลังสับของมา
สับของมานี่ล่ะ
ใส่โฟมมันมาปาดให้เป็น ยาวๆน้ำกันซ้ำกันกับกระสังเลยเนาะ แล้วก็มัดติดขางครับพี่น้องมันจังสิลอยน้ำ ครับกัน แต่สมัยก่อนผมบ่มีโฟมเด้แม่นบ่
มาโล
ใส่โนอยู่น้ำมันเฮาต้นสโหนนั่น
นัตโนเนี่ย
สโหนเนี่ยเฮ็ดให้ลอยน้ำได้ผ้าอันนี้ลอยครับ ใส่ของลอยใส่กันตะแคงได้เบิดครับพี่น้องโนสมัยก่อนใส่สโหนต้นสโหนต้นโน เอาที่มันแห้งเรียกว่าไม่แห้งมันก็จะมาแห้งคือเก่าเนาะ เอาเป็นมามัดก็แห้งคือเก่าครับ สมัยก่อนสมัยนี้ยุคนี้มันมีของ วัตถุดิบมัน สะดวกครับพี่น้อง เป็นพวกโฟม คันออกคันว่าใส่โฟมเนี่ยมีอย่างแน่อีกนอกจากโน่
มีสมัยไปแล้วไม่เบาแล้ว
เป็นไม้เบา ไม้เอียงคือไม้เบาที่ หาน้ำ
มีหยังไม่เดาก็มีแต่ไม่เหี่ยวไม่เหี่ยวไม่แปลงสันตัว
โอ้แต่ก้อนไม้เหย้าติ
ก่อนก็ไม่
ไม้ยิ้วนี่ได้เนาะ
ไม่ยิ้วแม่
ไม้ยิ้วแห้งไม้ยิ้วแห้งนี่ก็ได้
ไม่ยิ้วแม่น
ครับ
เหี่ยวหรือไม่ยิ้ว
แต่ก่อนไม้เหย้าไม้ยิ้วไม้ยิ้วก็ได้แต่ว่าในนี่มันสะดวกแล้วพี่น้อง เพิ่นก็ใส่ตั้งแต่โฟม ครับว่าได้เลย ครับเอา ขั้นตอนต่อไปเพิ่นก็สิเฮ็ดอันนั้นเนาะ
มันสิแล้วละ
ก็สิแล้วแล้วขั้นตอนที่ใส่ข่างมัน
ยังจะใส่ขาง
เอา ผ้าแนวผ้าร้อยผ้าอย่างเป็นแพร่เขาเอิ้นแล้วเนาะ ครับเป็นผ้าร้อย เอาโฟมมาใส่ข่างแล้วก็คือเป็นอันเรียบร้อยครับเฮ็ดฝาปิดครับเอา เบิ่งกันฝีมือเพิ่นซื่อดอกครับเบิ่งหน่วยรูปทรงมันก็งามดี ขั้นตอนของตอนสานก็เบิ่งในคลิปหน้านะครับเนาะหาเสียเพิ่นสิสานมาอีกผมก็สิมาถ่ายให้เบิ่ง คลิปนี้เบิ่งตัวอย่างซะก่อนจักหน่อยนี่ เพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนี่ ก็คลิปหน้าเพิ่นสิ เพิ่นเฮ็ดอีกผมก็สิมาถ่ายตั้งแต่เพิ่นเริ่ม
เอาฝามาเบิ่งกัน
ครับ ก็สิถ่ายตั้งแต่เพิ่นเริ่มต้นจนให้แล้วเบิดละ
เห็นบ่ฝามันบ่
สิถ่ายเบิดเลย โอ้นี่ ครับนี่ฝามัน
ฝามันกับเวลาก็เฮ็ดตัวนี้
ตัวนี้ฝาก็ใส่พลาสติกกันเนาะ
ที่นี่แล้วก็สิฝามันก็สิ
ยัดสอดเข้าแบบนี้โอ้นี่วิธีปิดฝาครับ
ยัดเข้านี้ นี่
สอดเข้ากลางหัน
เออ
นี่คือฝา มาตรฐานของมันครับแบบนี้แหละ
นี่แหละแบบนี้แหละ
ใส่ฝาปิดปรับไปจังซี่ก็คือเป็นอันแล้วเนาะ เวลาไปว่านแหมันก็จะเอาถอดออกไปให้มันอยู่ลงทางล่างลงทางใต้แบบนี้นี่
ข้างล่างที่ เอาปลาใส่ก็
ฝาใส่ง่ายๆครับ
ที่
ครับจังซั่นล่ะ
ถ้าปลาใส่มันก็จะดีดคืนปลาก็
ก็เหลือครับเอาเหลือขั้นตอนหนึ่งเด้อคือใส่โน่ใส่ แนวผ้าร้อยนั่นแหละทั้งข้างละใส่โฟมข้างกันข้างสองข้างสองด้านเนี่ย ก็คือเฮ็ดให้มันลอยน้ำได้พี่น้องเอา ขอทายไว้แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะก็ฝาก ติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อทั้งช่อง YouTube ทุ่งนา Channel ลุงปอ แล้วก็แฟนเพจก็อีสือบักลา Channel ครับของลุงปอเก่ากับพี่น้องค่ะ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจกันเด้อครับเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้ารอเบิ่งคลิปหน้าเนาะพี่น้องคันเพิ่นสานผมสิมาถ่ายให้เบิ่งเริ่มต้นเลยตั้งแต่ตักตอกเฮ็ดตอกจนว่าฮอด แล้วหน่วย ครับอันนี้มื้อนี้ก็มาถ่ายให้เบิ่งเป็นตัวอย่างก่อนพี่น้องเนาะไตเติ้ลก่อนเอา สำหรับมื้อนี้ขอบคุณพ่อใหญ่ผางนะครับขอบคุณหลายๆครับการสำหรับเฮ็ดให้เบิ่งให้ลูกให้หลานเบิ่ง ครับคลิปนี้ เท่านี้แหละครับติดตามคลิปหน้านะครับเด้อ สวัสดีครับ